พี่เจ ผมอยากไปทำงานกับพี่ผมไม่อยากเรียนแล้ว เงินที่พ่อแม่ส่งมาให้ใช้แต่ละเดือนอ่ะมันไม่พอ พวกเพื่อนๆอ่ะเอาแต่ดูถูกว่าผมจน เอาตรงๆเลยนะพี่ผมขี้เกียจ อีกอย่างทำงานมันได้เงินเรียนอ่ะไม่ได้เงิน
น้องเขาเพิ่งอายุเท่าไหร่เองทำไมไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ มาทำงานที่ไซต์งานทำไม
พี่พี่ไม่
เอ้าฝ่า มาไงเนี่ยไม่ไปเรียนเหรอ
ไม่ไป
ไปเจาะหูมาเหรอ ทะเลาะกับแม่อีกแล้วสิเนี่ย
เออเรื่องนั้นช่างมันเถอะพี่เจอยู่ไหมอะ
ไม่อยู่ยังไม่กลับมาเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนั่งรอแล้วกัน
พี่ไม้ผมกลับมาแล้ว
คุณ กลับมาแล้วเหรอ เหนื่อยไหม
อืมนิดหน่อย
มา เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้คุณกินนะ
ขอบคุณนะ นั่นฝานี่ ฝา นายมาทำอะไรอยู่ตรงเล้าไก่วันนี้วันจันทร์ไม่ใช่เหรอทำไมนายไม่มีเรียนหรือไง
พี่เจ ผมอยากไปทำงานกับพี่ผมไม่อยากเรียนแล้ว
อยากไปทำงานกับพี่ ได้ งั้นพี่ขอเหตุผลหนึ่งข้อ ที่ทำให้นายคิดว่าการทำงานอ่ะมันดีกว่าการเรียน ถ้านายตอบได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่พาไปทำงานเลย
เอาตรงๆเลยนะพี่ผมขี้เกียจ อีกอย่างทำงานมันได้เงินเรียนอ่ะไม่ได้เงิน
อืม พรุ่งนี้แปดโมงมาหาพี่ที่บ้านแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่
พี่ไม้ผมหิวข้าวแล้ว ฟ้า ทำอะไรอยู่อ่ะ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเหรอทำงานอ่ะสบายไหม
เหนื่อยจะตายอยู่แล้วพี่
แล้วนายอยากจะทำงานอยู่ไหมอ่ะ
ทำสิพี่อย่างน้อยก็ยังดีกว่ากลับไปเรียนนั่นแหละ
เจ เจ อ่ะนี่เงินเดือนนายหมื่นหนึ่ง
ขอบคุณครับ
อ้าวแล้วน้องคนนี้ใครคนงานใหม่เหรอ
เปล่าครับนี่น้องชายผมเอง
น้องเขาเพิ่งอายุเท่าไหร่เองทำไมไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ มาทำงานที่ไซต์งานทำไม
พอดีช่วงนี้ปิดเทอมครับอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลยพาออกมาทำงานครับ
อ้าวเหรอ ขยันใช้ได้เลยนะ รู้จักออกมาแบ่งเบาภาระของครอบครัว ขยันกว่าตอนสมัยผมเรียนซะอีก อืมแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ออกมาหาประสบการณ์จะได้รู้ว่าทำงานอ่ะมันเหนื่อยกว่าเรียนเยอะ
จริงครับจริงอย่างที่คุณท็อปพูดเลยครับ
โอเคตั้งใจทำงานผมขอตัวก่อน
สวัสดีครับคุณท็อป
พี่เจ คนเมื่อกี้ใครหรอ รถเขาดูแพงมากเลยนะ
คนนั้นเหรอ คนท็อป เจ้านายพี่เอง เขาเป็นเจ้าของอู่ต่อเครื่องสูบน้ำพญานาคนี่ไง เดือนเดือนหนึ่งได้สี่ห้าแสนเลยนะ บางเดือนได้เป็นล้าน พี่ไปทำงานก่อนละ เดือนเดือนหนึ่งได้สี่ห้าแสนเลยนะ บางเดือนได้เป็นล้าน
พี่ล้อผมเล่นเปล่าเนี่ย เงินเยอะขนาดนั้นมันจริงเหรอพี่
ก็เขาเรียนจบมาสูง ก็นายดูสิ อู่ต่อที่ดินแถวเนี้ย แล้วไอ้เครื่องเนี้ยเขาเป็นคนคิดแล้วก็ออกแบบเอง พวกเราแค่คนงานตามดำ เงินเดือนทั้งปีอ่ะสู้เขาเดือนเดียวไม่ได้เลย
อะไรนะ แกไม่อยากเรียนแล้ว แล้วแกจะไปทำอะไร
ผมจะไปทำงานกับพี่เจ เงินที่พ่อแม่ส่งมาให้ใช้แต่ละเดือนอ่ะมันไม่พอ พวกเพื่อนๆอ่ะเอาแต่ดูถูกว่าผมจน ผมทนไม่ไหวแล้วผมจะไปทำงาน
ดูถูกว่าแกจนแล้วยังไง จนแล้วมันเรียนไม่ได้หรือไง พ่อแม่ต้องลำบากแค่ไหนเพื่อส่งแกเรียน หวังอยากให้แกมีชีวิตที่ดี
ผมก็บอกแล้วไงว่าผมไม่อยากเรียน มันเรียนไม่เข้าหัว เรียนไปก็เสียเวลาเปล่าๆ
ตอนนั้นที่พี่ออกมาทำงาน ก็เพราะว่าพ่อแม่ส่งเราสองคนเรียนไม่ไหว แกมีโอกาสได้เรียน แต่แกกลับไม่อยากเรียน แกคิดว่าออกมาทำงานมันง่ายมากหรอ รับจ้างเขาเดือนเดือนหนึ่งแกได้เท่าไหร่ มันจะพอใช้ไหม
พี่ปีใหม่ผมจะทำงาน
ก็ได้ แกอยากทำอะไรแกก็ทำไปเลย ฉันไม่อยู่กับแกละ
เมื่ออยู่ได้ เฮ้ย ไป ไปทำงานได้แล้ว
พี่เจ พรุ่งนี้ผมไม่มาทำงานแล้วนะ
ทำไมล่ะ
ผมคิดได้แล้ว ผมจะกลับไปเรียนหนังสือ เพราะมีแต่ความรู้เท่านั้น ที่จะสามารถทำเงินให้ผมได้
ในที่สุด นายคิดได้แล้ว ฝาจำไว้นะ นายเรียนอ่ะเหนื่อยก็จริง แต่คนที่ส่งนายเรียนอ่ะเหนื่อยกว่านายตั้งเยอะ ตอนนี้นายมีโอกาสได้เรียนก็จงไขว่คว้าโอกาสนี้ไว้ การเรียนก็เหมือนการลงทุน ยิ่งนายเรียนมากเท่าไหร่ นายก็ยิ่งมีความรู้มากเท่านั้น จากนั้นก็เอาความรู้พวกนั้นไปเปลี่ยนเป็นเงินด้วยการทำงาน เพราะเงินเดือนของคนเราก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถ ถ้านายตั้งใจฟังคำพูดของคุณท็อปดีๆ ก็จะรู้ได้เลยว่าเขาให้ความสำคัญกับการเรียนมากๆ เขาถึงได้มีอย่างทุกวันนี้ คนเราเกิดมาในฐานะที่ต่างกันก็จริง แต่สิ่งที่จะทำให้เราเท่าเทียมคนอื่นได้ก็คือการศึกษา นายเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับพี่เจ ผมฝากไปขอโทษพี่ปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากบอกแกด้วยว่าพรุ่งนี้ผมจะกลับไปเรียนแล้วครับ
อืม สู้ๆนะ พี่เชื่อว่านายทำได้แน่นอน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็ดูมาสองอันเอง ตั้งใจทำงานล่ะ
ครับสวัสดีครับคุณท็อป เหี้ย
อะไรอะไรอ่ะ
สวัสดีครับคุณท็อป
พี่เจ
ยังรถยังไม่ออกอีเวนไปไปทำงาน